พวกเราจะพักที่นี่ก่อนละกัน
คิดว่าพวกเราจะหาพี่บอเจอไหมคะ
ต้องหาเจออยู่แล้วเพราะพวกเราเชื่อว่าเขายังอยู่
พวกแกมันน่าสมเพชจริง ก็แค่ไอ้คนแกว่งเท้าหาเสี้ยนทำไมต้องไปตามหาพวกมันให้เสียเวลา
อย่าพูดแบบนี้หนูนะดูไม่เข้าใจอะไรเลย
บอสเขาเป็นคนดีรักเพื่อนๆและทุกคนต่างก็รักเขาถึงแม้บางครั้งเขาจะพาตัวเองไปเสี่ยงก็ตามและการกระทำของเขาก็มีเหตุผลทุกอย่าง
ไร้สาระ คนอย่างพวกแกจะดูแค่เปลือกนอกแต่จะเข้าใจธาตุแท้ของมันได้ยังไง
ถึงแม้จะแค่เปลือกนอก แต่บอสเขายังเป็นเพื่อนรักพวกเราอยู่ดี
คงไม่พูดแล้วสินะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อย่ามายุ่งกับพวกเรานะ
ฉันจะไปช่วยน้องเมย์นายรออยู่ตรงนี้ ก็เห็นว่าพวกเราเสียท่านายรีบมาช่วยพวกเราเลยนะ โอ้ยมีฝีมือดีว่ะ
สมแล้วเป็นเพื่อนบอสเขาอะ
จริงด้วยพวกเราขยับตัวไม่ได้เลย
พลังแห่งแสงสถานฟ้า
เออ เออ
ไม่นะสาวๆ หยุดทำอะไรบ้าๆซะ
โหมดโล่ป้องกัน เปิดโหมดสู่
อย่ามายุ่งกับน้องเขานะไม่งั้นบอสแกเอาตายแน่
อ้าวเออเอออือ
จบแค่นี้แหละ มันเป็นไปไม่ได้หรอก อย่ามายุ่งกับน้องกู
你不接什么个经？
我会接。
Thank you อาริยาโต
Don't come any closer, I will shoot you.
นี่ถ้ากูไม่เห็นหน้าพี่น้องนะกูจะฆ่ามึงให้ตายเหมือนหมาฆ่ากันนอน ไอ้งอก ฝากจัดการที่เหลือต่อด้วยนะพี่พี อ้าอ้าอ้า มึงยอมแพ้หรือยังไอ้หนู
ขอบคุณพี่พีมากเลยนะคะที่มาช่วยพวกหนู
ไม่เป็นไรหรอกนะอย่างน้อยก็เป็นพวกเดียวกันแล้ว
มันเจ็บสักนิดเดียวแถมในบาดเหตุก็หายหมดแล้ว
มันคือเป็นยาวิเศษที่ผสมเวทมนต์และเทคโนโลยีอย่างน้อยลงตัวน่ะ เป็นไรมากไหมน้องเน
ไม่เป็นไรนะคะพี่ขอบคุณพวกพี่ๆที่มาดูแลนะคะที่มาช่วยพวกเราเลย
แค่เข็มเล็กๆมันจะไปกลัวอะไรได้นะ นายพีรพล ผมมีข้อดีและข้อร้าย ข้อดีผมกับพี่โซเจอพี่สิเจและข้อร้ายก็คือกองทัพปีศาจเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าปล่อยคงเกิดปัญหาใหญ่แน่ พวกเราก็สิบตัวก็สู้คงไม่ได้อยู่ดี แต่น้องรู้ไหมว่ากองทัพเกียวพวกมันมีขนาดจำนวนมากเยอะแค่ไหน คงไม่ต่ำกว่าเก้าพันไหมอ่ะพี่บอสถ้าหากเวลาผ่านไปอีกสามเดือนกองทัพของพวกมันเยอะกว่าถึงหนึ่งพันห้าร้อยแล้วก็คงเคลื่อนที่ทันทีเมื่อพวกเรามา ลองห่างจากไกลพี่นี่แค่ไหน น่าจะประมาณสิบกิโลมั้งพี่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมู่บ้านติดทะเลของฝั่งน้ำแข็งตอนใต้กัน พวกเราจะเดินทางไปทวีปเนเนเต้กัน เพื่อขอให้เจมมาร่วมสู้ด้วย อย่างน้อยก็เป็นกองกำลังสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ ผมเข้าใจแล้วพี่ผมสิ่งที่ผมหมู่บ้านฝั่งน้ำแข็งทางทิศใต้งั้นไปก่อนนะ พี่พลสาย
โชคดีนะที่มาจากทวีปเนเนใต้พวกเราพอรู้จักที่นั่นที่ก็ปลอดภัยที่อยู่
เยี่ยมเลยครับพี่เลโซฮาน พี่ไม่ได้ชื่อนั้น
คุณบอกคะแน่ใจเหรอคะว่าจะไปที่หมู่บ้านของพวกน้ำแข็งน่ะ พวกนั้นไม่ค่อยถูกเป็นคนที่ของราชคริสเตียนาน่ะ
งั้นก็จริงแต่พวกเราก็ต้องไม่ควรที่ไปเหมารวมกับพวกเราที่มีปัญญาแค่พวกทางทิศเหนือ ส่วนทิศใต้อะพวกเราก็ไม่มีปัญหาอะไรมากคงต้องพักหมู่บ้านสักสามวัน แถมเรายังได้ยินมาบอกว่าชาวบ้านกำลังเตรียมอพยพเพื่อหนีจากสงคราม และที่ที่พวกเราจะไปกันคือทวีปเนเนเป้าหมายหลักของพวกเรา พวกเราก็เดินทางไปพร้อมกับชาวบ้าน อย่างน้อยก็คอยปกป้องคุ้มครองด้วย
แล้วไอ้ผมขาวจะอยู่อย่างงี้ยังไงเหรอ เพราะมันถ้าปล่อยมันจะตายอยู่ตรงนั้นแล้วจะเกิดเรื่องใหญ่ก็ตามมาแน่
เอาเถอะผมให้โอกาสมันสักครั้ง ถ้าครั้งนี้ไม่รอดคงก็ต้องเป็นเวรกรรมแล้วกัน ฝากแบกพี่มันด้วยนะ